เมื่อวานนี้นะคุณผู้ชมนะเกิดเหตุการณ์ก็คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะกลายเป็นรถไฟฟ้าสายที่สามแล้วนะคะที่เกิดอุบัติเหตุในรอบสิบวันก่อนหน้านี้ก่อนที่จะสิ้นปีจำกันได้ไหมคะเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีชมพูอะค่ะ
ครับ อืม
ที่มีลักษณะของรางไฟฟ้าเนี่ยมันร่วงหล่นลงมาแล้วก็วันเดียวกันต่อเนื่องกันเลยก็จะเป็นในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนต่อขยายนั่นเองและล่าสุดเนี่ยแหละค่ะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองอะคุณผู้ชมตกอกตกใจทีเดียวเพราะว่าล้อของรถเนี่ยมันหลุดออกมาจากขบวนรถค่ะที่กำลังให้บริการกันอยู่เลยนะคะแล้วล้อเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ
ครับ อืม ยังไง
มันหล่นใส่รถแท็กซี่ค่ะ
ครับ
โชคดีนะไม่ได้หล่นใส่ตรงกลางคันรถนะเพราะว่าถ้าเป็นกลางคันรถนึกถึงสภาพนะที่มันจะมี
อืม
ป้ายแท็กซี่มิเตอร์เนี่ย
ฮะ
จะมีทั้งในส่วนของคนขับแล้วก็เผอิญว่าในรถแท็กซี่คันนั้นเนี่ยมีผู้โดยสารเนี่ยอยู่ในรถด้วยแต่ว่าล้อเนี่ยไปหลุดตรงไหนเลยไหมคะ
ครับ
ไปหล่นอยู่ตรงหน้ารถนะคะ
คือกระโปรงหน้ารถด้านหน้าเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะโอ้
โอ้เอาคิดสภาพนะ นั่งนั่งอยู่มา
ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ร่วงฟุบลงมาตุ้มใส่รถเราเนี่ย
เออ คือผู้โดยสารเขาบอกตกอกตกใจขอออกจากรถก่อนนะคะแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์แล้วอย่างภาพที่เห็นไปเนี่ยด้านหน้าของรถเนี่ยเห็นไฟไหมคะ
ครับ โอ้โหนี่ฮะ
บุบเลยค่ะกระโปรงรถเนี่ยก็ได้รับความเสียหายเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะอย่างอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะล้อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะตกใส่รถแท็กซี่สีเขียวเหลืองที่บริเวณถนนเทพารักษ์นะคะขาออกก่อนถึงสถานีศรีเทพาจังหวัดสมุทรปราการค่ะโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วก็นายสุรพงษ์ปิยะโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะคะมีการมอบเงินเยียวยาให้กับนายวิรัตคุ้มทรัพย์นะคะคนขับแท็กซี่ ห้าพัน บาทด้วยคือนายวิรัตเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ยังไง
ขณะที่ตนเองเนี่ยขับรถออกมาจากสำโรงค่ะแล้วก็มีผู้โดยสารออกมาหนึ่งคนด้วยนะคะแต่ว่าพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่าล้อของรถไฟฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมคะมันร่วงลงมาค่ะแล้วมันก็กระแทกด้านหน้ารถค่ะเสียงเนี่ยเขาบอกว่าโหดังสั่นล้อนี่ไม่ใช่เล็กๆนะ
โอ้ฮะ
มันล้อใหญ่แล้วมีลักษณะของเหล็กด้วยไหมคะเห็นไหมคะ
ครับ
นะมันหนักด้วยอ่ะคือเขาบอกว่าพอมันตกลงมาเนี่ยรถเนี่ยมันสะเทือนทั้งคันเลยนะคะผู้โดยสารที่อยู่ในรถเนี่ยต้องบอกว่าโหตกอกตกใจล่ะแล้วก็ต้องขอออกจากรถทันทีคือวินาทีแรกที่เกิดเหตุยังไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอะไรเสียด้วยซ้ำนะคะมารู้กันทีหลังอ่ะว่ามันเป็นล้อรถของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ
อืม
อ่ะ ไปฟังเสียงคนขับแท็กซี่กันค่ะ
มาจอดรับคนที่สน.สำโรงเหนือรถไฟฟ้าครับ สน.สำโรงเหนือแล้วก็วิ่งมาจะไปส่งคนที่พรสว่างครับ ทีนี้ก็มาเจอเหตุการณ์ตรงเนี้ย ล้อรถลงมากระแทกรถตกมาทับรถเนี่ย แล้วก็แทกกลับไปอยู่ตรงนู้นน่ะเหตุการณ์อยู่ตรงนู้นน่ะ ที่เห็นนู่นครับ พอเหตุการณ์มันนั่นปั๊บมีผู้โดยสารบางคนมารีบลงไปเลย มันตกใจ ว่าผมไปก่อนนะ เขาจะไปหาเมียเขา เมียเขาอยู่คนเดียว ว่าผมรีบไปก่อนนะพี่ ว่าไปเถอะ
ก็เป็นวินาทีเป็นวินาทีตายเป็นเราเราก็ต้องรีบหนีออกไปกลับไปสิคะต้องออกเลยค่ะเออ
ไปไหม โอ้โหเป็นผมผมรีบเปิดประตู
ใช่
รถออกเลยนะเนี่ยคือเราไม่รู้มันเกิดอะไรไงเพราะว่าพอรถพอล้อมันหล่นมากระแทกด้านขวาเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ด้านหน้าเนี่ยเสร็จปุ๊บแล้วล้อมันก็ไปด้านหลังต่อไง
ค่ะใช่
คือบางทีมองตามไม่ทันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะอืม
ฮะอ่ะเรื่องนี้คุณสุมิตรศรีสันติธรรมผู้อำนวยการใหญ่สายปฏิบัติการบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนให้ข้อมูลแบบนี้ครับรถไฟฟ้าทั้งสายสีเหลืองแก๊กฮวยเนี่ยแล้วก็สายสีชมพูนมเย็นเนี่ยใช้ระบบที่เรียกว่าโมโนเรล ที่เป็นล้อยางมีอยู่สี่ขบวนวิ่งอยู่บนทางปูนเรียกว่าเป็นรถรางเดี่ยวครับจะมีล้อยางที่จะคอยรับน้ำหนักจะต่างกับ บี ที เอส ที่วิ่งอยู่บนรางเหล็กยืนยันนะครับว่าล้อยางที่ใช้เนี่ยได้มาตรฐานแล้วมีการใช้งานกันหลายประเทศเดี๋ยวก่อนมาตรฐานนะไม่ว่า
ค่ะ อืม
แล้วมันหลุดมาได้ยังไงอันนี้สิอยากจะถามอันเนี้ยของมันมาตรฐานแต่มันยึดไม่ดีหรือยังไงทำไมมันหลุดออกมาได้เขาก็เลยบอกว่าคาดกันว่าสาเหตุที่ล้อมันหลุดออกมาน่ามาน่าจะมาจากลูกปืนแตกหรือเปล่าเนี่ยนะอันนี้ต้องมีการสอบกันอีกทีนึงนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิในล้อนี่มีส่วนเกี่ยวข้องไหมเรื่องนี้คุณสุมิตรก็บอกว่าปกติเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับนะถ้าอุณหภูมิมันสูงเกินรถจะต้องจอดที่สถานีถัดไปในทันที
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
และยืนยันนะครับว่าตัวของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยมีการตรวจสภาพรถตามวงรอบทุกๆหนึ่งเดือนอยู่แล้วครับ
เข้าใจว่าเป็นการหลุดออกมาจากลูกปืน เดี๋ยวเราขอไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะเราก็ต้องให้ทางผู้เชี่ยวชาญที่ บริษัทอัลสตอมเนี่ย นะครับแจ้งเรามา เพราะจะเอาจ้างเขาในการซ่อมบำรุงทั้งหมด
อย่างล้อยางนี่ปัจจัยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยไหมครับท่าน
ใช่ใช่เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะใช้ไนโตรเจน
อืม
ในการ เติมลมเหมือนกับลมล้อรถฮะก็จะมีเช็คอุณหภูมิ
อืม
ครับครับตอนนี้ก็ต้องไปดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
อย่างร้อนก็คือแบบสามารถอาจจะส่งผลให้แบบมีการระเบิดหรือว่า
อีกทีนึง อ๋อปกติมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่
อืม
มีเซ็นเซอร์ถ้าอุณหภูมิสูงปุ๊บเนี่ยมันจะเตือนไปที่คนขับ
ครับ
แล้วรถมันจะจอดที่สถานีถัดไป
อย่างที่บอกนี่ขนาดมีการตรวจสภาพรถเนี่ยตามวงรอบ
ครับ
ทุกๆหนึ่งเดือนนะคะแต่ว่าอะไรมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะอีกคนหนึ่งที่ลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็คือนายสุรพงษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะว่าระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมีการทำงานครบถ้วนหรือไม่เพราะว่าหากเป็นไปตามข้อสันนิษฐานที่ว่าตัวรองรับล้อเนี่ยมันแตกค่ะทำให้สลักล้อเนี่ยมันหลุดออกมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นได้ มีการสั่งการให้ตรวจสอบทั้งประมาณเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ สี่สิบ ขบวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังเสร็จสิ้นการให้บริการเดินรถ แล้วก็หลังจากนี้จะต้องหาแนวทางไม่ให้เกิดเหตุการณ์เนี่ยซ้ำขึ้นมาอีก รวมถึงต้องไปประเมินว่าไอ้ระบบเนี้ยโมโนเรลเนี่ยหรือว่าล้ออยู่ข้างนอกขบวนเนี่ยกับระบบ Heavy Rail ที่ล้ออยู่ในรางเนี่ยแบบไหนมันถึงที่จะเหมาะสมกว่ากัน หรือว่าแบบไหนที่มันจะปลอดภัยกว่ากันนั่นเองนะคะ เรื่องนี้นายสุริยะได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งรฟม.กรมการขนส่งทางราง บริษัท Eastern Bangkok Monorail จำกัดหรือว่า อี บี เอ็ม ซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองเนี่ยให้มาชี้แจง แล้วก็มาหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ถามค่ะบอกว่าเอ๊ะแล้วจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรบ้าง เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดมาแล้วถึง สาม ครั้งด้วยกันนะคุณผู้ชมนะ ในรอบไม่ถึง สอง สัปดาห์อะยกตัวอย่างเช่นนะ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปีที่แล้วเนี่ยนะคะก่อนสิ้นปีเนี่ยรางจ่ายไฟสายสีชมพูเนี่ยมันร่วงทับรถค่ะ แล้วก็มีเหล็กเส้นโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยทับคนงานเสียชีวิตด้วยนะคะ นายสุริยะก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเอาผิดกับผู้รับสัมปทานได้เฉพาะการสั่งหยุดเดินรถค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะต้องออกมาตรการเก็บคะแนนการเดินรถ ซึ่งหากได้คะแนนต่ำก็จะถูกตัดสิทธิ์เข้าประมูลโครงการในอนาคตด้วยนะคะ เอาไปฟังเสียงกันค่ะ
ผมถามผู้ว่ารฟม.ว่า กรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเรามีบทลงโทษอะไรกับ ผู้สัมปทานเดินรถของ บี ที เอส บ้างนะครับ คือปรากฏว่า ก็เพียงแต่ว่าสามารถให้เฉพาะเรื่องของ ให้หยุดเดินรถเท่านั้น นะครับว่าให้หยุดเดินรถไปกี่วันแต่บทปรับในสัญญา บอกว่าไม่มีเราจะมีสมุดพก ที่บอกอดูผลประกอบการของ บริษัทเดินรถเนี่ยนะครับอย่าง บี ที เอส ในงวดหน้านะครับก็อาจจะถ้ามีสกอร์ไม่ดี การประมูล ในงานต่อๆไปที่ บี ที เอส เกี่ยวข้องนี้เราก็อาจจะ ตัดสิทธิ์ในการประมูล